ครับ สวัสดีครับณขณะนี้ผมอยู่ซอยพุทธบูชา 36 นะครับ วันนี้เราจะพา ไปลัดออก เลียบคลองบางมดหลังวัดพุทธบูชานะครับ ให้เราเลี้ยวเข้าที่ซอยพุทธบูชา 36 แยก 8 ครับ เลี้ยวขวาเลยนะครับ ทางนี้ใช้ สำหรับเป็นทางลัดเพื่อไปออก หลังวัดพุทธบูชา หรือ ไปออก เลียบ ด่วน เทียนทะเลประชาอุทิศก็ได้นะครับ ให้เราขับตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ซอยนี้ใช้สำหรับเป็นทางลัดนะครับ เพื่อไป เลียบคลอง วัดพุทธบูชา ก็มาไม่ยาก ขับตรงมาอย่างเดียวเลย ซอยนี้จะเป็นมัสยิดนะครับ ครับ ถึงแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไป หลังวัดพุทธบูชา ถ้าเลี้ยวซ้าย ก็ จะไปออก เลียบทางด่วนเทียนทะเลประชาอุทิศนะครับ ครับจบคลิปนี้แล้วครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ